วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ หรือวัดใต้เทิง เป็นวัดที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ พระพุทธรูปสำคัญที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีให้ความเลื่อมใสศรัทธา ภายในพระอุโบสถมีการตกแต่งภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม